คือไหม้แท้ อ๋อ พี่น้อง อ๋อ อันนี้มันคือหนาวแท้ เออ นะ กองไฟ พี่น้องเอ้ย อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ อากาศเริ่มหนาวกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะ ตอนเช้านะ อุณหภูมิ 17 องศานะครับ ทุกท่าน เริ่มหนาวนะฮะ ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ ทุกท่านเนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับ ช่วงค่ำนะครับ อุณหภูมิจะเหลือ 14 องศา พี่น้องเอ๋ย นะ สงสัยเราจะได้ห่มผ้าสองผืนกันนะครับ เช้าวันนี้เนาะ ทุกท่าน ก่อนที่จะเดินทางนะ ไปหยอดน้ำกรดนะครับ อยู่ที่บ้านกกอกนะครับ นะ กองทัพเราก็ต้องเดินด้วยท้องนะครับ พี่น้องเนาะ วันนี้ลุงนี่ทำอะไร เมนูอะไรนี่
ปลาส้ม
โอ้ นะฮะ ขึ้นเขาไปหาหนูนะครับ พี่น้องเอ๋ย ขึ้นเขาไปหาหนูแต่ได้กินปลาส้มนะครับ สมุนก็ห้าวนะฮะ สมุนอีกอีอักอักนะครับ อยากจะไปเขานะครับ โอ้ มันไปไม่ได้แล้ววันนี้เนาะ พักผ่อนก่อนนะครับ
กันกินละได้
อ่ะ ส่วนทางนี้ ยัดเข้า ยัดเข้าแล้วนะครับ นี่เมนู
เหลือกินเมื่อวาน
ของพวกเรานะ เมนูเหลือกินนะครับ FC ทุกท่าน อันนี้เขาเรียกว่า
หม่ำหรือน้ำตับ
น้ำตับนะ อันนี้ซุปมะเขือนะ อันนี้อะไรนี่แม่
แคบหนังงู
โอ้ แคบหนังงูนะฮะ FC กับทอดไข่นะครับ เออ อ่ะ มื้อเช้าด้วยกันนะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ อ่ะ มาครับทุกท่าน มื้อเช้าด้วยกันนะฮะ โอ้ ไม่ได้ทำคลิปหลายวันแล้วนะครับ อู้ แซ่บๆ พี่น้อง ซุปมะเขือ
ซุปก็กินพวกนี้ก็ได้
<laughs> มาครับทุกท่านเนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับ ทางแม่มาต่อยนะ แล้วก็ผมนี่แหละเนาะ ไม่แน่เนาะ หรือว่าจะให้แม่มาต่อยไปคนเดียวนะครับ ก็จะไปส่งสการนะครับ หรือไปทิ่มผีนะที่บางกกตูมนะครับ
ไปเผา ไปเผา
ไปทิ่ม ไปทิ่ม
ไปเผา
ไปเผา
เขาไม่ได้เอาไปทิ่ม
อ๋อ เอาผีไปเผา
นี่ไม่เอาไปแล้วทิ่มปุ๊บแล้วก็มา
เอาจะเอา ไม่เถียง ไม่เถียงครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ มาครับทุกท่าน แม่มาต่อยได้สามคำแล้วเนาะ ผมคาแต่พูดนะฮะ
มาให้สิ กินข้าว
ชอบแล้วยอดน้ำพุแล้วค่ะ
แล้วตรงนี้นอนคนเดียวเหงา หนาวไหม
เขาหกหัวไปเอง
ผ้าสามผืน
เจ็บเหี่ยว งำเหมือนเมื่อคืน
คนเยอะเนาะ มาทอดให้กินเลย
ไม่ต้องเอาไป มันน้อยแล้วเอา มันก็เอาถุงยางไว้
รู้คุยกิน
เนี่ยก็ไปซื้อถุงยางมาเป็นไงเหรอ
อันนี้มื้อนี้ใครกว่าเมื่อคืนไปเรื่องนี้
เมื่อคืนนี้ยังกรอบอยู่แต่ เออ มันลืมกินปลาส้มเนาะ มันเห็นมาคือว่า นะ
ลมมาอีกแล้วครับพี่น้อง
แล้วเพิ่นก็ไปยอดแล้วเหมือนคนจะถูกปะ มันจะสายไม่ทันเนาะ
เรื่องไปทำ
ก็เรามาอาบน้ำอาบน้ำเนี่ย
เอาไปทิ่มบ่าย
ซักเสื้อผ้าหน้าแท้
เอาไปยอดแล้วเนาะ ออมเหม่อเนาะ ไอ้ขาวเนาะ
ไม่ได้ไปดอกนอนละ มันคือมันละวะเนาะ
คือเบิ่งแล้ว วิ่งเขาเอาไปยอดน้ำกรด น้ำกรด เมื่อดีกว่า
ปลาเพื่อตัวหนึ่ง นะ เขาคือเอฟเป็น
ไม่แล้วเนาะ มีได้ไป ไปเอามาค้อนมันหนาว
มันไม่ได้ขึ้นถึงใน มันลง
หนูมันไม่ได้ขึ้นดอก ไปเมืองนอน
รอน้ำหมา
พูดกับหมามันดีนะ FC ทุกท่าน มันไม่เถียงเรา <laughs> พูดกับคนมีแต่เถียงนะฮะ เถียง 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 เถียงนะครับ ไปฟิงไฟพุ้น ยังมายังเส้นยอกๆ อยู่นี่ไปแม่ <laughs> อะไรก็สู้ข้าวไม่ได้ อ่ะ ประมาณนี้ครับทุกท่านเนาะ เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จก็ไปทำงานนะครับ พี่น้องเนาะ จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ